สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุนาพรหมและรายการ CEO Talk ครับ รายการของเรายังคงพร้อมเสมอนะครับ ที่จะเปิดโอกาสให้ท่านผู้ชมทางบ้าน ส่งประเด็นคำถามมาตามอีเมล address ที่ปรากฏอยู่หน้าจอโทรทัศน์นี้นะครับ และวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันครับที่เราจะได้มีโอกาสตอบคำถามของท่านผู้ชม โดย ซี อี โอ ที่มากไปด้วยประสบการณ์ของเรา ท่านประธานกรรมการบริหาร บริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีคนที่อาจจะสงสัยนะครับคุณหมอ แล้วก็ถูกเพื่อนของเขาเองเนี่ยชักชวนให้ทำธุรกิจกิฟฟารีน
ค่ะ
เขาบอกว่าเขาถูกเพื่อนชวนทำ แต่ตัวเขาเนี่ยยัง ห้าสิบห้าสิบ
อืม
ยังตัดสินใจว่าเอ๊ะจะทำดีไม่ทำดี ส่วนคนที่มาชวนเนี่ยซึ่งเป็นเพื่อนกันเนี่ยเขาก็มีรายได้ละประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน บาทต่อเดือน ทีนี้เขาได้มีโอกาสคุยกับเพื่อน ก็มีอยู่คำหนึ่งที่เขาสงสัย เขาบอกว่าการทำธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยเป็นการทำแบบเป็นธรรมชาติ ไอ้ส่วนการเติบโตแบบเป็นธรรมชาติเนี่ยเท่าไหร่มันจึงจะถือได้ว่าเป็นความเหมาะสม
อืม
เพราะเขาคิดว่าสิ่งที่เขามีอยู่ตอนนี้เขายังไม่รู้เลยว่า เอ๊ะ เวลาควรทำเท่านี้ ควรมีรายได้ประมาณนี้ ควร ควรทำโดยใช้ระยะเวลาประมาณขนาดนี้เนี่ย ไอ้ความเหมาะสมของคำว่าเติบโตตามธรรมชาติเนี่ยมันคืออะไรครับคุณหมอ
จริงๆแล้วนะคะคำว่าเติบโตตามธรรมชาติของกิฟฟารีนเนี่ยไม่ได้หมายความว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ครับ
นะคะแต่มันหมายความว่าธรรมชาตินี่เกิดจากการที่เราเข้าใจพฤติกรรมของผู้บริโภค
ครับ
และกิฟฟารีนเนี่ยก็เริ่มต้นด้วยการที่มีสินค้าที่ดี
ครับ
สินค้าที่ดีมอบให้กับผู้บริโภคทุกๆกลุ่มทุกเพศทุกวัยทุกความต้องการทั่วประเทศไทย
ครับ ครับ
ส่วนคนที่เข้ามาทำธุรกิจกิฟฟารีนก็คือเข้ามาศึกษาก่อนว่างานของเขาคืออะไรนะคะงานของเขาคืองานกระจายสินค้าถึงมือผู้บริโภคด้วยการไปชวนคนและเล่าเรื่องของกิฟฟารีนและชวนคนเหล่านั้นเนี่ยมาร่วมกันเป็นเจ้าของกิฟฟารีนด้วยการลงทุนเพียงแค่สมัครเป็นสมาชิกก็สามารถเป็นเจ้าของสินค้าเป็นเจ้าของธุรกิจได้
ครับ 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 ครับ
คนที่ไปชวนก็จะมีสองกลุ่มใหญ่ๆก็คือผู้บริโภคอันนี้ก็จะประมาณ
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่นะคะ
ครับ
และคนที่อยากทำธุรกิจอีกประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
คนที่อยากทำธุรกิจนี่แหละคือคนที่ต้องการรายได้
ครับ
นะคะเขาก็จะเริ่มต้นทำงานด้วยการสร้างความเข้าใจเหมือนเหมือนกันสร้างความเป็นเจ้าของเหมือนเหมือนกันแล้วก็ไปชวนคนอื่นต่อไปเชิญคนอื่นต่อมาร่วมกันเป็นเจ้าของกิฟฟารีนทีนี้เนี่ยนะคะเราจะไม่พูดถึงผู้บริโภคละ
ครับ ครับ
วันนี้เราจะพูดถึงนักธุรกิจที่เมื่อกี้คุณผู้ถามถามมาว่าอะไรคือความเป็นธรรมชาตินะคะความเป็นธรรมชาติก็คือเราเริ่มต้นด้วยการให้คุณเนี่ยเล่าเรื่องให้เพื่อนฟังโดยไม่กดดัน
ครับ
ไม่บังคับไม่บอกให้เขาต้องซื้อของเยอะๆไปกองไว้ที่บ้าน
ครับ ครับ
ธรรมชาติก็คือทุกคนจะซื้อสินค้าเมื่อเขาอยากจะใช้จริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าจะถูกซื้อเมื่อมีคนอยากจะเอาไปใช้แต่การทำงานเชิงรุกของแต่ละคนมันขึ้นกับเป้าหมายในชีวิตค่ะอาจารย์เอกนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละอยู่ที่ว่าจะทำงานมากจะทำงานน้อยจะให้เวลาเท่าไหร่จะบุกเท่าไหร่มันขึ้นกับว่าเป้าหมายของคนคนนั้นต้องการรายได้เดือนละเท่าไหร่
ครับ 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 อืม
อีกสองปีต้องการเท่าไหร่ อีกสามปีต้องการเท่าไหร่ อีกสี่ปีห้าปีต้องการเท่าไหร่
ครับ
ซึ่งตรงนี้เราต้องยอมรับว่าเป้าหมายของแต่ละคนย่อมไม่เท่ากัน
ครับ
แต่ถึงแม้ถึงแม้ว่าเป้าหมายจะสูง ก็หมายความว่าต้องทำงานแบบมุ่งมั่น ทำงานจริงจัง ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องไปกดดันคนบังคับคนให้ซื้อของเยอะๆแต่เป้าหมายที่สูงหมายความว่าการทำงานอย่างสม่ำเสมอ
อืม ครับ
ทำงานแบบเข้มข้นนะคะ มีการวางแผน มีการกำหนดว่าจะต้องดูแลทีมงานยังไง วันนี้จะไปไหน พรุ่งนี้จะไปไหน อาทิตย์หน้าจะทำอะไร เดือนหน้าจะทำอะไร ตำแหน่งจะขึ้นเมื่อไหร่ ตำแหน่งนี้จะขึ้นอีกอีกกี่เดือน
ครับ
ตำแหน่งนี้จะขึ้นในอีกกี่ปี นี่คือคนทำงานแบบมุ่งมั่นค่ะ
ครับ
นะคะ ส่วนคนบางคนก็อาจจะทำงานแบบสบายๆหน่อยนึง คือเออเป้าหมายไม่สูงเนาะ อยากได้สักเดือนละหมื่นสองหมื่น พวกนี้เขาก็จะแค่เล่าเรื่องให้เพื่อนฟัง มีโอกาสก็ทำ ไม่มีโอกาสก็อาจจะพักอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะ
ครับ มันคล้ายๆกับว่าท้ายที่สุดจะให้ตอบว่าธรรมชาติเท่าไหร่เนี่ย มันคงขึ้นอยู่กับอย่างที่คุณหมอบอกว่าเป้าหมายนะ
กิฟฟารีนออกแบบให้ทุกคนทำงานเป็นธรรมชาติด้วยการไม่กดดันคนและกระจายสินค้าและดูแลคนตามความเหมาะสม
ครับ ครับ
แต่ว่าการทำงานจะเข้มข้นและมุ่งมั่นแค่ไหนก็ขึ้นกับว่าเป้าหมายของรายได้ของคนคนนั้นต้องการเท่าไหร่จริงไหมคะถ้าต้องการเป้าหมายสูงอยากมีรายได้มากๆ
ครับใช่ครับ
ก็ต้องทำงานอย่างจริงจัง
ครับ
ทุ่มเทและดูแลคนในเครือข่าย เพราะนี่คืองาน งานทุกอย่างในโลกนี้เนี่ย ถ้าเจ้าของกิจการอยากจะทำงานให้มีรายได้มากๆ เขาก็ต้องทำงานอย่างแท้จริง
ครับ
ทำงานอย่างจริงจัง ศึกษาหาความรู้ แล้วก็ลงมือทำใช่ไหมคะ
ครับ
เหมือนกัน
ซึ่งบางคนเนี่ยตอนเริ่มต้นผมเห็นส่วนใหญ่นะ หลายคนบอกว่า หนึ่งหมื่น ก็พอแล้ว พอได้หมื่นหนึ่งปั๊บ
อืม
เริ่มจะตั้งเป้าเป็น สองหมื่น พอได้ สองหมื่น บางคนก็เริ่มตั้งเป้าเป็น สี่หมื่น
นั่นเพราะแรกๆเขายังไม่มั่นใจนะคะเขาจะบอกเออเรารอสักหมื่นหนึ่งไหม
ครับครับ
แต่ถ้าถามใจแล้วเราถามความรู้สึกของคนทั้งโลกเนี่ย ใครๆก็อยากจะมีรายได้ที่ดีทั้งนั้น แต่อยู่ที่ว่าข้อจำกัดของแต่ละคนว่าเออรักสบายมากน้อยแค่ไหน
ครับ
สู้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็มีแรงกดดันที่ทำให้ชีวิตเขาต้องต่อสู้เพื่อได้มาเนี่ยมากน้อยแค่ไหน ซึ่งสิ่งเหล่านี้อาจจะแตกต่างกันนะคะ ส่วนคุณผู้ถามเนี่ยก็อยากจะให้ตอบตัวเองอะค่ะว่าวันนี้เนี่ยอีกห้าปีเราอยากเห็นอนาคตเราเป็นยังไง อยากเห็นอนาคตของคนที่เรารักเป็นยังไง เรารู้ว่าเรามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ เราอยากจะมีเงินที่เติมเข้ามาในครอบครัวเท่าไหร่ นี่แหละคือเป้าหมายที่คุณกำหนดได้นะคะ
ครับ เอาละครับ วันนี้ท่านผู้ชมก็คงจะได้ทราบแล้วนะครับว่าคำว่าการเติบโตอย่างเป็นธรรมชาติ จริงๆมันคือความรู้สึกที่เราไม่ต้องเครียดและก็ไม่ต้องกดดัน
คนอื่น
แต่ส่วนจะเป็นเท่าไหร่เหมาะสมอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับเป้าหมายของตัวเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยังไงลองตั้งเป้าหมายดูครับ รับรองว่าถ้าเราเดินตามแผนเป้าหมายที่วางไว้สำเร็จแน่นอน วันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วนะครับ พบกับคำถามและคำตอบดีๆได้ใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้ผมและคุณหมอลาทุกท่านไปก่อนและพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ